วันนี้มาชมศึกมวยไทยคาดเชือก ศอกคนโหดทั้งสองคู่กันเลยนะครับ คู่แรกเป็นการชกกันในน้ำหนักพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมระหว่างมุมขาวเทียนอยู่นี้ก็คือ เซเยตซาโฮซีซาเลียนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรจากประเทศอิหร่านนะครับ ส่วนคู่ชกของเขามุมดำสกุลชัยเล็กเดอะแปงกองปราบอายุ ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรจากประเทศไทยนะครับ วันนี้อิหร่านกับไทยเจอกันนะครับ เซเยตชกมา สี่สิบสี่ ครั้งชนะ สามสิบสอง แพ้ สิบสอง ไม่มีเสมอ ส่วนสกุลชัยเล็กชกมา หกสิบหก ครั้งชนะ ห้าสิบสอง แพ้ สิบ เสมอ สี่ นะครับมาจากจังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยนะครับสกุลชัยเล็กเดอะแปงกองปราบนะครับ มวยบายคู่กันอยู่นะครับเสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการนะครับ กรรมการเตรียมความพร้อมอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับถอดมงกุฎเสร็จแล้ว ถอดมงคลเสร็จแล้วก็มาดูยกที่หนึ่งกันเลย เสยเตะวืด ยับวายโยเสยเยตพยายามขยับเข้าไปทีบที่หน้าขาเตะ พับในทีบพับหน้าขาไว้อีก เป็นเสยเยตพยายามจะบกไว้เตะหน้าขาอีกครั้งหนึ่ง โอ้เตะมาจับชิงไปเลยสกุลชัยเล็กเตะมานะครับไม่มีอะไร เสยเยตเตะพับในเข้าไป สกุลชัยเล็กเลยโอ้เสยเยตมันสองมันสองข้างหน้า เตะพับในอีกครั้งหนึ่งเสยเยต เสยเยตเป็นฝ่ายบุกนะครับนำหนึ่งสองข้างหน้ามันสองข้างหน้า ฟันศอกขึ้นโอ้ฟันศอกดอกนี้เมฟเอ็ดเลดเลยครับเมฟเอ็ดเลดไปเลยสกุลชัยเล็กกรรมการยุติการชกไป โอ้มาเร็วจบเร็วนะครับ รับเยอะเจ็บเยอะนอนไปนะก็ไปขอโทษขออภัยกันนะครับ โอ้เซเยตยังงงอยู่ครับโอ้จบเร็วเกินนะครับ มาดูอีกครั้งว่าโดนไงครับ อ๋อสกุลชัยเล็กก็พยายามจะศอกขึ้นนะครับโดนศอกสวนเข้าไปโอ้ดอกนี้ เมฟเอเลดไม่ลุกเลยนะครับ โอ้เร็วมากนะครับ เสยเย็นมันมันเข้าไปแล้วก็ศอกสวนนะครับ อืมเขาศอกเข้าเต็มกรามเลยนะครับเมฟเอเลดไปเลย โอ้สกุลชัยเล็กนี่ได้เตะหนักๆครั้งเดียวฉะนั้นเองนะครับ จบเกมไปนะครับในยกที่หนึ่ง กรรมการก็มาชูมือให้เป็นว่าเซเยสซาโฮซีซาเลียนจากอิหร่านชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งก็เป็นกำลังใจให้สกุลชัยเล็กนะครับ มาเร็วจบเร็วนะครับ มาว่าต่อกันยกที่สองนะครับชกกันน้ำหนักพิกัด หกสิบเจ็ด กิโลกรัมมุมขาวก็คือ โพยาเบลามีอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรจากประเทศอิหร่านนะครับ ส่วนมุมดำก็คือเพชรเอกพัชรยิมอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรจากประเทศไทยนะครับ โพยาในชกมา สี่สิบสี่ ครั้งชนะ สามสิบสี่ แพ้ เก้า เสมอ หนึ่ง ส่วนเพชรเอกนี่ชกมา หกสิบเอ็ด ครั้งชนะ ห้าสิบสาม แพ้ แปด ไม่มีเสมอนะครับ มาจากจังหวัดราชบุรีประเทศไทยนะครับ ทำการเตรียมความพร้อมกันก่อนนะครับ ตรวจเช็คความพร้อมก่อน โพยานี่ก็เคยดวลกับดาวแพ้เปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะมานะครับ เป็นนักมวยที่ อันตรายเหมือนกันนะครับ ใช้หมัดดีเตะดีนะครับโพยาเบลามีจากอิหร่านนะครับ เพชรเอกก็ลำมวยไหว้ครูอยู่นะครับ ตามฉบับแม่ไม้มวยไทยนะครับ ลำมวยได้ไหว้ครูได้สวยสวยงามนะครับเพชรเอกพัชรยิม ไฟล่าสุดนี้ก็ชนะมาเหมือนกันครับ อืมถ้า หนุมานแผงสอนนะครับเล็งเป้าอยู่เล็งเป้าอยู่ เพชรเอก ยิงเข้าไปนะครับ โอ้โพยาว่าไม่ถูกไม่ถูก เพชรเอกเอาไหมเพชรเอกเอาไหมเล็งไหม เล็งไหม ยิงเข้าไปโอ้หลบเลยกำขว้างเข้ามุมเลยนะครับ กลับเข้ามุมที่เดิมเลยกำขว้างคืนเลยนะครับโอ้ โพยานี่ไม่ได้ ไม่ให้ยิงได้ง่ายนะครับเอาอีกครั้งหนึ่งเอาหลบแล้วจับมาหักแล้วโยนคืนไปที่มุมโอ้ มีการมองหน้ากันเลยนะครับ ไหว ไหวครูยังชำเลืองกันเลยนะครับเอามาดูยกที่หนึ่งกันเลย โพยาเดินมาโดนเพชรเตะสวนเอ้ยขอไปเพชรเอกเตะสวน อ้าวเตะพับในเข้าไปโพยาเพชรเอกมันสองข้างหน้าขึ้น โพยาขยับเข้าไปขยับเข้าไปเตะพับในอีกครั้งหนึ่ง อ่าเพชรเอกว่าไง รับเยอะจะเจ็บเยอะนะครับเอาเตะวืดไป หมายการคอเลยนะครับ โพยา โพยาเตะพับนอกโอ้ขาปิวไปเลยเอาเพชรเอกโต้ยั่งจะโต้ยั่งนะครับ มวยไทยแรกๆเนี่ยรับเยอะนะบางคนรับเยอะเจ็บก่อนนอนก่อนเอาเตะขึ้นเหมือนกันเพชรเอก อาจจะไว้หมัดเข้าลำตัว โพยายังเป็นฝ่ายต้อนขมุมไปนะยึกยักยึกยักใส่กันอยู่เพชรเอกเตะพับนอก โพยายังจ้องอยู่มัดหนึ่งสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าแต่ยังไม่โดนเป้าทั้งยังเฉียดเฉียดอยู่ เพชรเอก จะมายังหมัดถีบหงายหลังไปนะครับ โพยายับยับเข้าไปโพยาเตะเพชรเอกจับขาได้ไม่มีอะไร เพชรเอกเดินบ้างเอาเตะพร้อมนอกเบิด โพยามันสองข้างหน้าเพชรเอกเตะสวน เพชรเอกเออโพยายับยับลูกเตะก็เวิร์ดเหมือนกัน ต่างคนต่างยึกใส่กันอยู่ เอาเพชรเอกเตะเวิร์ด กาจะเล่นพร้อมนอกก็เวิร์ดเอาเพชรเอกมัดคว่ำไป โพยาว่าไงปักหลักสู้กันอยู่กลางเวทีนะครับตอนนี้ ไม่มีฝ่ายไหนโอ้หมัดเข้าตัวแต่พันโอ้โหโดนหมัดขึ้นเหมือนกันเพชรเอกโดนหมัดแต่ไม่ยังไม่มีอาการอะไรมากแล้ว เตะพร้อมนอกไป เตะพร้อมนอกอีกครั้งหนึ่งครับโพยา มวยด้านนี้ก็อันตรายอยู่นะครับ เอาเพชรเอกเตะสูงเลยหมายกันคอเลย ยังตั้งหลักสู้กันเนี่ยเตะพร้อมนอกขึ้นนั้นเอาเตะมาเพชรเอก โพยาโกนเพชรโอ้โดดเตะหน้าเลยนะครับแต่ยังไม่โดนเต็มๆนะครับ เพชรเอกโดดต่อยแล้วเตะตามเลย เอาคืนทันควันครับผมบอกเหมือนกับว่านิ้วรนตานะครับนิ้วจิ้มตาไม่มีอะไรกรรมการบอกขอโทษขออภัยกันลุยกันไหม ยังสู้กันอยู่กลางเวทีนะครับมัดแล้วก็เตะตามโพยาเพชรเอกมัดคืนเหมือนกันเอาเพชรเอกเตะจับขาได้จับขาได้มีอะไรไหมมัดเข้าหน้าเลยโอ้แต่ยังเฉียดไปอยู่นะครับ โพยานี่ไม่ให้ต่อยได้ไงเอาเพชรเอกเตะเข้าเต็มๆเลย โดดเขาขึ้นเหมือนกันโอ้เอาแจกกันทันควันเลยนะครับ ยังสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่นะครับ ไม่มีฝ่ายไหนเพียงพำอ้าวหมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้สูสีกันเหลือเกินนะครับคู่คีสูสีกันยังสู้กันอยู่กลางเวทีเลยนะครับ มาว่าต่อกันยกที่สองนะครับชกกันสามยกชกสามพักสามนาทีนะครับเอายกที่สองลุยกันมาเตะเลยโพยาโอ้แต่โดนแต่เสียหลักล้มไปไม่มีอะไร เพชรเอกขยับบ้างโพยามังสองลำตัวแล้วเขาหน้าเตะพร้อมนอกอ้าว โพยาทีบ เพชรเอกมัดมืดเตะมืดอ๋อ โพยามังสองข้างหน้าเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้ เผลอไม่ได้นะครับ เพชรเอกเตะมา พร้อมนอกเหมือนกัน โพยาขยับเข้าไปเพชรเอกเตะสูง มันสองมาโอ้เบือดอยู่ โพยาขยับเข้าไปเพชรเอกทีไว้โพยามัดข้างตัว มันสองข้างหน้าโอ้ โตกันได้ทันควันนะครับ เอาเพชรเอกเตะพร้อมนอกโพยาว่าเตะมาอีกเลยงั้น อืม โพยาเตะพร้อมนอกขึ้นเพชรเอกศอกเข้าไป โพยาหมัดแรกกันเลยโอ้ต่างคนต่างหมัดแล้วเตะตามอีกครั้งโพยาโพยาเตะพร้อมนอกครั้งหนึ่งเอาเตะพร้อมนอกครั้งหนึ่ง อ้าวเพชรเอกเตะวืด อ้าวโพยาก็เตะพร้อมนอกก็หมัด เตะพร้อมนอกหมัดเข้าไปโอ้ ได้มาเป็นชุดๆเลยนะครับโพยา โพยาขยับเข้าไปเพชรเอกไว้โพยาหมัดแล้วก็เตะพร้อมนอกอืมเพชรเอกหมัดสวนอยู่ ขยับเข้ามาเตะพร้อมนอกไปพญาเพชรเอกยิงยักษ์อยู่ เพชรเอกเตะเวิร์ด พญาขยับเข้าไปพญามัดเข้าลำตัวเวิร์ดเจ้าเรียกว่าหางเวิร์ดโอ้ ล้มลงไปทำท่าได้สวยอยู่นะครับอ่าลงมาทักทายกันไหม ท่าสวยแต่เวิร์ด อ่าพญายึกอยู่เอายึกอยู่ทำได้เตะยึกอยู่เอานี่เพชรเอกหมัดข้างหน้าเลยนะครับยึกนานไปเอาเตะพับนอกแรกกันเอาเพชรเอกเตะ เตะครั้งนึงโดนถีบไว้อยู่ อ่าพญาขยับเข้ามา พญาเตะพับนอก เพชรเอกถีบไว้พญาอืมพญาหมัดสองข้างหน้า เพชรเอกหมัดสองขึ้นเหมือนกันโอ้ได้คนละชุดอยู่ พญาขยับเข้าไปพญาโดดต่อยเข้าไป เข้าที่กกหูเลย เพชรเอกว่าไงพญาเตะพับนอก เพชรเอกเดินบ้างเจ้าขึ้นเอาเพชรเอก โดนเตะอีกครั้งพญาก็ถีบไว้เพชรเอกเดินแล้วเอาหมัดเข้าตัวพญาหมัดสวนมาเพชรเอกแทงเขาเข้าไปเพชรเอกเดินบุกแล้วตอนนี้ เดินเข้าไปเดินไปเพชรเอกหมัดสองหน้าเอาพญาหมัดสวนมาเหมือนกันเอาต่างคนต่างเพชรเอกหมัดเข้าลำตัวโอ้ตอนนี้พญาเตะเจ้าย่าง เตะมาอีกครั้งหนึ่งเพชรเอกหมัดเข้าลำตัว เอาพญามันน้ำเข้าตัวเข้าหน้าโอ้ต่างคนต่างโดน เพชรเอกเดินบุกแล้วตอนนี้เพชรเอกศูนย์แล้วโดนหลายหมัดเนาะเอาฟันศอกเวือดโดนเตะสวนเลยจับเขาได้เตะขึ้นเหมือนกันโอ้ เพชรเอกก็เดินบุกแล้วตอนนี้ พญาทีเพชรเอกมาสองข้างหน้า พญาเตะข้างนอกเล่นฐานล่างเอาหมดยกที่สองนะครับโอ้พอมาปลายปลายยกสองนี้เป็นเพชรเอกเดินลุยนะครับ ก็ต่อยกันได้คู่ชี้สูสีกันอยู่นะครับ อาจจะตัดสินกันยกที่สามนี่นะครับ ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา เพราะว่าต่อกันยกที่สามยกสุดท้ายนะครับ กรรมการเรียกมาจับมือกันก่อนเอา พร้อมแล้วกรรมการสั่งลุย ยังยึกใส่กันอยู่สู้กันอยู่กลางเวทีอยู่เพชรเอกที่มา เพชรเอกเตะเวิร์ด พญาเตะละมัดโอ้โดนหมัดของเพชรเอกเสียหลักลงไปพญาไม่มีอะไร พญาเตะเข้าลำตัวเพชรเอกเตะตูดเลยจับขาได้เตะสูงเลยโอ้ดอกนี้เกือบกั้นคอเลยนะครับเพชรเอกหมัดพญาก็หมัดเหมือนกันแลกกันเลย ขยับเข้าไปเอาต่างคนต่างเตะโอ้คนหนึ่งเตะบนเตะลุ่ม แลกกัน ยังจ้องอยู่ยังจ้องอยู่ยึกยักใส่กันอยู่เพชรเอก เดินแล้วเตะพอนอกไปพญา เพชรเอกว่าไงเพชรเอกยึกอยู่ยึกใส่กันอยู่อืมเตะพอนอกขึ้นกันเพชรเอกเพชรเอกเดินเข้าไป เดินเข้าไปเตะพอนอกครั้งหนึ่ง เล่นพับนอกแล้วเพชรเอกแต่เล่นพับนอกครั้งหนึ่งโอ้หมัดตามเลยโอ้เตะอีกครั้งหมัดตามอีกครั้งโอ้เข้าเต็มๆเลยนะครับดอกนี้โดนผลักเสียหลักไปไม่มีอะไร โอ้มีฟันยางหลุดเลยนะครับโดนหมัด พญาโดนหมัด ฟันยางหลุดต้องมาใส่ฟันยางไหมอ้าวมาลุยกันไหม อ่าหมัดหนึ่งสองบุดฮุกมาหมัดเข้าตัวโพยาโพยาโอ้เพชรเอกหมัดหนึ่งสองขึ้นเหมือนกันเตะโอ้เตะเขาเต็มๆเลย โพยาเอาคืนแล้วตอนนี้ โพยาเตะมา หมัดหนึ่งสองเข้าตัวเพชรเอกหมัดดักคืนเหมือนกัน อ่าทีไว้ อ่าเตะข้างนอกโพยาเล่นข้างนอกเอา สู้กันอยู่กลางเวทีอยู่สู้กันอยู่กลางที่เอาเพชรเอกเตะมาจับเขาได้เตะขึ้นเต็มๆเหมือนกัน แลกกันคนละดอกเลย พยามันสองข้างหน้า เพชรเอกเตะเวิร์ดเอาหันหน้ามาโดนเตะเลยก็ศอกอีกครั้งนึงโอ้ฟุบไปคาเชือกเลยนะครับศอกดอกนี้โอ้สลบหงายท้องปางงังไปเลยนะครับ โอ้ไม่ฟื้นเลยนะกรรมการว่าไงกรรมการว่าไงนะครับ โดนดอกนี้หลับคาเชือกไปเลยนะครับเอาทีมแพทย์ก็ขึ้นมาดูอยู่นะครับ โอ้ฟุบคาเชือกเอากรรมการให้ดู วิทยานะครับ ว่าโดนยังไงนะครับเพราะ อืมกรรมการให้สัญญาณนะว่าบอกทีมงานว่าดูวิทยานะครับ โอ้โดนศอกเขาเต็มๆนะครับเตะวืดแล้วขาเข้าเชือกไปกรรมการ กำลังจะเข้าห้ามนะครับก็โดนเตะแล้วก็โดนศอกเข้าไป แล้วก็ฟุบคาเชือกเลย มาดูอีกครั้งเนี่ยเตะแล้วขาเกี่ยวเชือกขาหน้ามาโอ้กรรมการกำลังจะเข้าห้ามโดนเตะเขาเต็มๆแล้วก็ผลักออกไปฟันศอกโอ้กรรมการ ดึงไว้ไม่ทันนะครับดูครับเตะหมุนมาแล้วเข้าเชือกนะครับ หันหน้ามาทีกรรมการกำลังจะเข้าห้ามโดนเตะเข้าเต็มๆแล้วก็ ศอกเข้าไปคางเต็มๆโอ้ฟุบคาเชือกเลยนะครับ ฟุบคาเชือกเลยเพชรเอกวัชระยิมนะครับ เตะขาเข้าเชือกกำลังจะดึงออกมานะหมุนออกมาหันหน้ามาก็โดนเตะแล้วก็โดนศอกเข้าไปกรรมการ พยายามจะห้ามนะครับ แต่ห้ามไม่ทันแล้ว ก็มาดูว่าโอ้กรรมการก็มา ชูมือให้เพชรเอกวัชระยิมเป็นฝ่ายชนะฟาวไปนะครับโอ้ เป็นนั้นว่าเพชรเอกชนะไปนะครับแพ้ฟาวเพราะกรรมการไปห้ามแล้วไม่ฟังนะครับ ก็ชนะฟาวไปนะครับก็ยินดีกับเพชรเอกเป็นกำลังใจให้โพฮานะครับ